ก็จบไปแล้วครับสำหรับเมื่อคืนนี้รายการฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับหรือ FIFA Club World Cup นะครับ ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ก็ได้มาแล้วนะครับ แปด ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้ผลเมื่อคืนนี้นะครับ ก็เป็นไปตามคาดนะครับ เพราะว่า ระหว่างเรอัลมาดริดกับยูเวนตุสนะครับก็เกมนี้ผมก็บอกไปแล้วว่า เรอัลมาดริดเนี่ยค่อนข้างจะเหนือกว่านะครับสุดท้ายก็ชนะ เบียดชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอืมแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับบรูเซียดอร์ทมุนด์ทีมดังจากเมืองเบียร์นะครับจากเมืองเยอรมนีนี่นะครับพบกับทีมมอนเตเร ก็เป็นอันว่า ดอร์ทมุนด์สามารถเฉือนเอาชนะไปในประตูสองต่อหนึ่งนะครับก็ผ่านเข้าไปเล่น แปดทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่เกม ยังไม่จบรายการยังไม่จบเกมเมื่อคืนนี้จบแล้วเหลือแปดทีมสุดท้ายไปดูซิว่ามีทีมไหนบ้างนะครับที่ได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับก็มี พาลเมรัสปารีสซังแชร์แมง จาก เมืองน้ำหอมฝรั่งเศสแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกจากเมืองเบียร์เชลซีจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษฮะทีมผู้ดีจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยครับแล้วก็ฟลูมิเนนเซ่จาก เมืองแซมบ้าเจ้าบราซิลนี่ครับแล้วก็ อัลฮิลาจากเมืองซาอุดิอาระเบียทีมดังจากซาอุดิอาระเบียแล้วก็เรอัลมาดริดครับเรอัลมาดริดนี่จากสเปนเมืองกระทิงดุจากสเปนก็เข้าไปแปดทีมสุดท้ายแล้วก็ จาก เมืองเบียร์อีกทีมหนึ่งก็คือบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับนี่ก็ได้มาแปดทีมสุดท้ายแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคอบอลนะครับก็ใครที่เป็นแฟนบอลก็รอลุ้นต่อไปนัดต่อไปใครเจอใครบ้าง <laughs> อันนี้มาดูกันน่าสนใจมากเลยมีคู่หนึ่งที่น่าสนใจมากที่ผมเรียกว่าคู่ลุ้นแชมป์ทั้งคู่นะครับคือคู่ปารีสแซงต์แชร์แมงกับบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้นะผมอยากให้มันเจอกันนะตอนแบบ อ่าชิงแชมป์กันจริงๆแต่มันไม่เจอกันก่อนก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่เป็นไรจะได้ทีมอื่นก็จะได้มีสิทธิ์ร่วมลุ้นด้วยนะครับนี่คู่นี้นะผมถ้าจะให้ผมเชียร์นะ ผมมาดูนะผมเชียร์ปารีสนะผมว่ามีโอกาสมากกว่าเพราะการเล่นนะโอ้ ผมดูแล้วมันเร็ว แต่บาเยิร์นไม่เบานะครับนี่ถล่มคู่ต่อสู้มานับครั้งโอ้โหประตูนี่ถล่มทลายนะครับ ก็มาดูนะครับเกมต่อไปจะแข่งกันวันที่เท่าไหร่นะครับแข่งกันวันที่สี่นะครับวันที่สี่นี้นะครับโดยวันที่สี่นี้มีแค่คู่เดียวนะครับ มีแค่คู่เดียวนะมีใครนะครับมีฟลูมิเนนเซ่เจอกับ อัลฮิลาลนะครับนี่แข่งวันที่สี่คู่เดียวนะครับ อ่าจากนั้นจะเป็นเกมของวันที่ห้าที่เหลือสามคู่เนี่ยนะเหลือสามคู่เนี่ยนะในคืนวันที่ห้าในวันที่ห้าหมดเลยเริ่มจากเช้าเลยนะแปดโมงเช้าเลยนะเริ่มจากคู่นี้เลยนะพาลเมรัสเจอกับเชลซีเลยนะเจอกันแปดโมงเช้านะใครเป็นแฟนใครก็ตามเชียร์นะครับโอเคนะครับคู่ที่สอง ก็ระหว่าง คู่ลุ้นแชมป์นี่นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงกับบาเยิร์นมิวนิกนี่นะครับเตะกันเวลาไหน ยี่สิบสามนาฬิกาก็คือห้าทุ่มบ้านเรานี่แหละครับแล้วก็คู่ที่สามปิดท้ายนะครับคู่ที่สามในคืนวันที่ห้านี่นะครับ ระหว่าง ราชันชุดขาวนี่แหละครับเรอัลมาดริดเมืองกระทิงดุเนี่ยทีมจากกระทิงดุเจอจากเมืองเบียร์นะครับตอนนี้คือบรูเซียดอร์ทมุนด์เตะในเวลาตีสามของบ้านเรานะครับคอยดูสิครับว่ากระทิงอ่ะ เมืองกระทิงดุเนี่ยจะไปขวิด เมืองเบียร์ได้ไหมหรือหรือว่าเมืองเบียร์มัวมัวแต่เมาหรือเปล่าเดี๋ยวโดนกระทิงดุขวิดเอานะครับอันนี้ใครเป็นแฟนใครก็อ่า ติดตามชมติดตามเชียร์ได้นะสำหรับทีมผมไปแล้วนะครับ ก็คือแมนซิตี้ไปแล้วนะ แต่ก่อนก็ลุ้นแชมป์เดี๋ยวนี้พอพ่ายก็หมดรูปเลย ก็แต่ฟอร์มก็ยังดีอยู่ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ ตกรอบไปแล้ว ก็เชียร์ใครล่ะตอนนี้คือ ผมเชียร์ ปารีสครับ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ทีมที่เราเป็นเป็นทีมที่เราเป็น เอฟ ซี นะ แต่เราเชียร์ว่าเราลุ้นไม่ใช่เชียร์คือฟันธงดีกว่า ผมว่าปารีสเป็นแชมป์งานนี้ธงไว้ก่อนธงจะหักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับสำหรับเพื่อนๆชอบทีมไหนที่มีอยู่แปดทีมเนี่ยอยากให้ทีมไหนเข้าไปรอบอยากให้ทีมไหนได้เป็นแชมป์อ่าคอมเมนต์ได้นะคอมเมนต์ได้มาเชียร์กันนะครับ เพราะว่ารายการเนี่ยยิ่งใหญ่มากสโมสรโลกเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดานะที่ไปร่วมกันในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับที่ไหนครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโอเคนะนี่คือผมรายงานผลเมื่อคืนนี้ แล้วก็รายงานโปรแกรมต่อไปให้เพื่อนๆคอบอลคอกีฬานะได้รับฟังกันนะครับ ก็ติดตามสถานการณ์รายการฟุตบอลชิงแชมป์แห่งสโมสรโลกหรือ FIFA Club World Cup นี่แหละครับ สองพันยี่สิบห้า นี่แหละครับ ว่าทีมไหนจะได้แชมป์โอเคนะเพื่อนๆนะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามเดี๋ยว กดไลค์กดติดตามเดี๋ยวมีรายงานดีๆเอามาฝากกันนะครับ ความเคลื่อนไหวอะไรเป็นยังไงเกี่ยวกับวงการ ฟุตบอลในรายการนี้นะครับ เดี๋ยวเอาเอามาอัปเดตกัน โอเคเจอกันนะครับ ทุกคน บ๊ายบาย